สวัสดีครับ วันนี้มา ส่องพระกรุกันนะครับ สำหรับ สามองค์นี้จะเป็นพิมพ์ ขี่สิงห์ ของกรุวัดดงตาลนั่นเอง นะครับ จังหวัดลพบุรี นะครับ ก็ ด้านซ้ายมือสุดเนี่ย จะเป็นพิมพ์ขีดสิงห์ไม่ลงกรุนะ ตรงกลางดำๆคราบส้มนี่จะเป็น นี่ก็ไม่ลงกรุเหมือนกันครับ ขวาสุดนี่จะลงกรุนะ เป็น พลิกมาดูด้านข้างแล้ว ถ้าสังเกตดีๆนะ องค์กลางจะเห็นเหมือนรอยถักลวดใช้มานะ เอกลักษณ์ของพระกรุนี่ คือถ้าไม่ลงกรุเนี่ย มักจะมีคราบสีส้มๆ หรือแม้กระทั่งถ้าลงกรุไปเนี่ย คราบส้มก็ ก็อาจจะมีได้เหมือนกันนะครับ นะมือใหม่ครับ หัดหมุนพระ ก็จะเห็นความเก่านะเนื้อพระ ของพระกรุเนี่ยถ้า ถ้าไม่ลงกรุเนี่ยอย่างองค์ซ้ายมือสุดเนี่ย คือเนื้อพระนี่คือแบบ จัดมากนะ คล้ายหลวงพ่อปานเลยครับ